สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JR Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม กับการคิดคำนวณ สูตรหวยรัฐบาลนะครับ ก็ย้ำเตือนกันเสมอนะครับว่าสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับหรือเรามาคิดกันเล่นๆก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อไปเสี่ยงอะไร เรามาฝึกสมองมาคิดกันเล่นๆก็ได้ สำหรับคลิปนี้จะเป็นหลักหน่วยล่างนะครับ ในคลิปนี้จะมี2สูตรนะครับเดี๋ยวเรามา ดู เอา2สูตรมาเทียบชนกันดูนะครับ อันนี้อีกสูตรหนึ่งนะครับผม สูตรนี้เคยลงแล้วนะครับ งวดที่ลงก็คืองวดนี้นะครับพอลงไปแล้วก็ผิดนะครับ แล้วหลังจากนั้น2งวดก็เดินต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้ งวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามาจากงวดวันที่1ธันวาคมนะครับทั้งหมดเข้ามา7งวดติด เป็นสูตรใหม่นะครับยังไม่เคยลงนะครับสูตรนี้ ตำแหน่งที่เราจะมาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลัก10ล่างนะครับบวกกัน2ครั้ง มาบวกหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 8บวก8นะครับเป็น16 16บวก7เป็น23 23บวก3เป็น26นะครับได้เลข6สูตรนี้นับเพิ่มนะครับ6 7 8 9 4ตัว เรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ16ธันวาคมนะครับออก5 2 9 9 2 4 2ตัวล่างออก97หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่าง คือเลข7งวดต่อมานะครับหลัก10ล่างคือเลข9 9บวก9นะครับเป็น18 18มาบวก5เป็น23 23บวก5อีกเป็น28นะครับได้เลข8 8 เพิ่มไปนะครับ1เป็น 9 9 เพิ่ม 1 เป็น 10 10 เพิ่ม 1 เป็น 11 ได้ 8901 ผลรางวัลที่ออกของงวดวันที่ 30 ธันวาคมนะครับ2ตัวล่างออก 81 หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยคือเลข 1งวดต่อมานะครับหลัก10ล่างคือเลข 8 8บวก8เป็น 16บวก0บวก0นะครับได้เลข 6 6เพิ่ม1นะครับเป็น 7 7เพิ่ม1เป็น 8 8เพิ่มอีก1เป็น 9ได้ 6 7 8 9 ตัวไหนจะมานะครับหลักหน่วยล่าง เราดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ17 มกราคมนะครับออก 4 9 1 7 7 4 2 ตัวล่างออก 68 หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยคือเลข 8 อันนี้เราหาหลักหน่วยนะครับ แต่ที่3งวดที่ผ่านมานี่จะมาทั้ง2ตัวนะครับ 97 81 งวดนี้ 68 นะครับ เรามาดูต่องวดต่อมานะครับ หลัก10ล่างนะครับคือเลข 6 6บวก6นะครับเป็น 12 12มาบวก5เป็น 17 17มาบวก9เป็น 26 ได้เลข 6 6 เพิ่มไปนะครับเป็น 7 7เพิ่ม1เป็น 8 8เพิ่ม1เป็น 9 6 7 8 9นะครับตัวไหนจะมา หลักหน่วยล่างนะครับ เรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ1 กุมภาพันธ์นะครับออก5 8 9 2 2 7 2ตัวล่างออก06หลักหน่วยคือเลข6งวดต่อมานะครับหลัก10ล่างนะครับคือเลข0 0บวก0บวก7นะครับ7บวก5เป็น12ได้เลข2 2เพิ่ม1นะครับเป็น3 3เพิ่ม1เป็น4 4เพิ่ม1เป็น5 2 3 4 5นะครับจะมีมาหรือไม่ตัวไหนจะมา หลักหน่วยล่างนะครับ ผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ16 กุมภานะครับออก781 403 2ตัวล่างออก94 94หลักหน่วยล่างคือเลข4 งวดต่อมานะครับหลัก10ล่างนะครับคือเลข9 9บวก9เป็น18 18บวก0บวก8เป็น26อ้าว26เขียนเลข2ได้เลข6นะครับ26ได้เลข6นะครับ6เพิ่ม1นะครับเป็น7 7เพิ่ม1เป็น8 8เพิ่ม1เป็น9ใน6 7 8 9นะครับจะมีมาหรือไม่ตัวไหนจะมา หลักหน่วยล่างผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ1มีนาคมออก8 7 5 9 3 8 2ตัวล่างออก98หลักหน่วยนะครับคือเลข8งวดต่อมานะครับหลักหน่วยหลัก10ล่างนะครับคือเลข9 9บวก9เป็น18 18มาบวก7เป็น25 25บวก0นะครับก็เป็น25ได้เลข5เพิ่ม1นะครับเป็น6 6เพิ่ม1เป็น7 7เพิ่ม1เป็น8 5 6 7 8จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมา เรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ16มีนาคมนะครับ16มีนาคมที่ผ่านมานะครับออก503 446 2ตัวล่างออก77หลักหน่วยล่างนะครับคือเลข7ทีนี้เรามาดูของงวดวันที่16มีนาคมนะครับเพื่อจะหาผลของงวดวันที่1เมษายน หลัก10ล่างนะครับคือเลข7 7บวก7เป็น14 14บวก1เป็น15 15บวก4นะครับเป็น19ได้เลข9 9เพิ่ม1นะครับเป็น10 10เพิ่ม1เป็น11 11เพิ่ม1เป็น12 9012นะครับจะมีมาหรือไม่ตัวไหนจะมานะครับจะเดินต่อหรือไม่ สำหรับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับยังไม่เคยลง สถิติที่ผ่านมาก็เข้ามา7งวดติดนะครับ อนาคตจะเป็นไปตามที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่2นะครับ เป็นสูตรหลักหน่วยล่าง เหมือนกัน สูตรนี้ทั้งหมดเข้ามา กี่งวดแล้วครับนี่ไม่ได้นับ งวดที่1นะครับงวดที่2 3 4 5 6 7 8 9ทั้งหมด9งวดครับงวดนี้งวดที่10แต่จะมีผิด1งวดนะครับ สูตรนี้เคยลงแล้วนะครับ เคยลงลงเทียบชนนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นลงเทียบชนแต่ว่าคู่เทียบชนนะผิดนะครับ แต่สูตรนี้ยังกลับมาเดินต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ จากงวดแรกนะครับที่ออก32คำนวณได้0 1 2 3นะครับ7บวก7นะครับเป็น14บวก6เป็น20ได้เลข0นะครับ0เพิ่มนะครับ1 2 3หลักหน่วยล่างนะครับคือเลข2งวดต่อมานะครับ2บวก2เป็น4บวก4เป็น8นะครับได้เลข8 8 9 0 1ผลรางวัลที่ออกนะครับ หลักหน่วยคือเลข1งวดต่อมานะครับ2บวก2เป็น4บวก3เป็น7 7 8 9 0หลักหน่วยคือเลข7งวดต่อมานะครับ2บวก2เป็น4บวก5เป็น9 9 0 1 2หลักหน่วยคือเลข1งวดต่อมานะครับ4บวก4เป็น8บวก0ได้เลข8 8 9 0 1หลักหน่วยคือเลข8งวดต่อมานะครับ7บวก7เป็น14บวก9เป็น23ได้3 4 5 6หลักหน่วยคือเลข6งวดต่อมานะครับ2บวก2เป็น4บวก5เป็น9 9 0 1 2นะครับงวดนี้ผิดนะครับ ออก94มีมาก็มาในหลัก10นะครับหลักหน่วยผิดนะครับ เรามาดูต่องวดต่อมานะครับ0บวก0บวก8นะครับได้เลข8 8เพิ่มไปนะครับ8 9 0 1ออก98หลักหน่วยคือเลข8 งวดต่อมานะครับ3บวก3บวก0นะครับได้เลข6 6เพิ่มไปนะครับ6 7 8 9ออก77นะครับงวดที่ผ่านมา <coughs> หลักหน่วยนะครับคือเลข7ทีนี้เรามาดูของงวด วันที่1เมษายนนะครับว่าจะได้เลขอะไร4บวก4บวก4นะครับ4 3เป็น12ได้เลข2นะครับเพิ่มไปนะครับเป็น3 4 5ไอ้2 3 4 5นะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาหลักหน่วยล่างนะครับ เราก็มาลุ้นกันนะครับมา รอผลนะครับว่างวดต่อไป นะครับ1 เมษายน สำหรับตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับ ก็จะเป็นหลัก10หลัก10บนบวก10บนนะครับแล้วก็บวกหลักหน่วยท้าย ครั้งที่2นะครับหลักหน่วยท้ายครั้งที่2ถ้า2สูตรนะครับถ้าเราเอามาเทียบกันดูนะครับ2สูตรกับสูตรเมื่อกี้นะครับ9012 2 3 4 5นะครับตัวที่ชนก็จะเป็นเลข2นะครับตัวเดียว จะมาหรือไม่ อันนี้ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่าสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติเท่านั้น ผลรางวัลอนาคตไม่มีใครทราบนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่าท่านผู้ชมก็ ต้องวิเคราะห์ไต่ตรองข้อมูลนะครับถ้าจะนำไปใช้ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ เราจะมีสูตรมา ทยอยลงให้ฝึกคิดฝึกคำนวณกันอยู่เรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลย แล้วก็ขอขอบคุณ ทุกการติดตามนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ